ทะลุมิติโลกวิญญาณ ตอน ผีตายโหงสาวมาขอส่วนบุญที่คอนโดกลางกรุง แม้วันเวลาจะผ่านล่วงเลยมานานเพียงใดก็ตามแต่ผมก็ไม่เคยลืมเรื่องราวความสยองนั้นได้เลย เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อประมาณปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบ ในตอนนั้นผมกำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งแถวพหลโยธิน เนื่องจากผมเป็นคนต่างจังหวัดจึงมีความจำเป็นต้องหาที่พักใกล้ๆกับมหาวิทยาลัย ก็เลยไปเจอกับคอนโดแห่งหนึ่งใกล้กับโรงแรมเก่าแก่ในย่านนั้น ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากมหาวิทยาลัยเท่าไหร่นัก เป็นคอนโดที่เก่าดูโทรมๆ แต่ผมก็ไม่ได้คิดอะไรมาก เพราะว่าผมเน้นที่ราคาถูกไว้ก่อน ก็เลยตัดสินใจเลือกคอนโดนี้ และเข้าพักพร้อมกับเพื่อนอีกคนหนึ่ง เวลาผ่านไปได้สองเดือน ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น จู่ๆในคืนหนึ่ง ที่ผมกำลังหลับสนิท แบบหลับลึกทีเดียวเลย ก็ได้ฝันว่าภายในห้องผมนั้น ได้มีร่างของคนปรากฏตัวขึ้นมา เป็นคนที่ผมไม่เคยรู้จัก ผมไม่เคยรู้จักมาก่อนเลย ไม่คุ้นแม้กระทั่งหน้าตา แต่ที่สำคัญ ไม่ได้มีคนเดียวด้วยสิ เป็นสองสามีภรรยาหนุ่มสาวคู่หนึ่ง ในฝันนั้น ผมเห็นทั้งคู่กำลังทะเลาะกันอย่างรุนแรง ด้วยเหตุจากความหึงหวง ในตอนนั้นผมเองเหมือนกับว่าตัวเองอยู่ในเหตุการณ์นั้นจริงๆ แต่ก็ได้แต่ยืนดู แล้วเหตุที่ไม่คาดฝันก็ได้เกิดขึ้น ผู้เป็นสามีได้ยกมีดขึ้นมาแทงภรรยา โดยแทงจากข้างหลัง แล้วดันร่างหญิงสาวไปจนติดประตูหน้าห้อง ชุดนอนสีขาวสะอาด ที่ผู้หญิงสวมใส่อยู่นั้น ตอนนี้ได้กลายเป็นสีแดงสด เป็นสีแดงของเลือดที่ไหลออกมาจากบาดแผลของเธอ ผมตกใจสุดขีด หวีดร้องจนสุดเสียง แล้วก็สะดุ้งตื่นขึ้นมา ผมยังรู้สึกตกใจกับความฝันในครั้งนี้อยู่เลย ขนาดได้ยินเสียงเต้นของหัวใจของตัวเอง มันเหมือนกับว่าผมได้เข้าไปอยู่ในเหตุการณ์นั้นจริงๆ เหตุการณ์ความฝัน ยังติดตาผมอยู่หลายวัน และหลังจากนั้นผ่านไปได้สองอาทิตย์ ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นอีกเลย ผมไม่เคยฝันอะไรอีก แต่เหตุการณ์สยองขวัญนั้น มันยังคงวนเวียนอยู่ในความคิดผมตลอด แม้บางช่วงเวลาที่ผมลืมๆไปบ้างกับความฝันในคืนนั้น มันเป็นเหตุการณ์สยอง ที่ผมไม่มีวันลืม แล้วมันก็เกิดขึ้นอีก คืนนั้นเป็นเวลาเกือบจะเที่ยงคืนแล้ว ผมกับเพื่อน ไม่รู้ว่าจะออกไปไหน ก็เลยนอนดูทีวีกันอยู่ที่ห้อง ผมและเพื่อนนอนคู่กันอยู่บนเตียง โดยเพื่อนผมนอนด้านในติดกำแพง ผมอยู่ด้านนอก เราทั้งสองนอนดูทีวีที่วางอยู่บนชั้นสำหรับวางทีวีปลายเท้า เราทั้งสองมีความชอบที่เหมือนกันก็คือ ชอบนอนดูทีวีมืดๆฉะนั้นก่อนที่ผมจะล้มตัวลงบนเตียง ผมได้เดินไปปิดไฟในห้องหมด มีแต่เพียงแค่แสงไฟจากเสาไฟฟ้าข้างถนนด้านล่าง ที่สาดส่องเข้ามาจากระเบียงที่เป็นกระจก อ๋อผมลืมบอกไปว่าผมอยู่ชั้นแปดของคอนโด ขณะที่กำลังนอนดูทีวีอยู่เพลินๆผมก็เกิดตัวแข็งขึ้นมาอย่างไม่ทราบสาเหตุ อาการเหมือนกับที่เขาเรียกว่าผีอำ จะพูดหรือว่าขยับตัวไม่ได้เลย แม้แต่จะร้องเรียกเพื่อนที่นอนดูทีวีอยู่ก็เรียกไม่ได้ เป็นแบบนี้อยู่ประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีได้ สักพัก ก็มีอะไรบางอย่างที่ต้องทำให้ผมมองไปที่มุมห้องทางด้านซ้าย ปรากฏว่า สิ่งที่อยู่ตรงนั้น เป็นผู้หญิงผมยาวใส่ชุดสีขาวที่เปื้อนๆไปด้วยสีแดงๆเต็มตัวไปหมด เธอกำลังก้าวออกมาจากมุมห้อง กำลังเดินตรงมาหาผม ผู้หญิงคนนั้น ที่มีผมยาวๆมากๆนั้น แถมผมก็ยังปิดหน้าปิดตาจนมองแทบไม่เห็นหน้าของเธอเลย เธอเดินมาหยุดตรงข้างๆเตียงที่ผมนอนอยู่ จากนั้นผมรู้สึกได้ถึง เตียง ที่ยุบตัวลง เธอ เธอนั่งข้างๆผม ในตอนนั้น ผมนอนตัวแข็งทื่อด้วยความกลัว เธอนั่งหันข้างให้ผม แล้วสักพักใหญ่ๆแล้วเธอก็ค่อยๆหันหน้ามามองผม แล้วยื่นมือของเธอออกมาบีบที่ไหล่ผม มาถึงตอนนี้ ผมสติแตกแล้วสิครับ หวีดร้องสุดเสียง แล้วก็หายจากอาการตัวแข็งอย่างประหลาด ร้องไห้จนเพื่อนตกใจ เพื่อนถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น ผมได้แต่นั่งซุกหน้าลงกับเข่า ด้วยอาการหวาดกลัว พอเช้าขึ้นมาผมก็รีบลงไปขอย้ายห้องทันที ปรากฏว่า ก็ยังได้ห้องที่ชั้นแปดเหมือนเดิม เพียงแต่เปลี่ยนเป็นห้องสุดทางเดิน พอได้ห้องใหม่ ทำให้ผมรู้สึกสบายใจขึ้น หลังจากนั้นหนึ่งอาทิตย์ ผมก็ได้คำตอบ วันนั้นผมเจอเพื่อนคนหนึ่งที่ป้ายรถเมล์ ผมเล่าเหตุการณ์นี้ให้เขาฟัง เขาก็มาสะดุดใจว่า เหตุการณ์นี้มันเหมือนกับข่าวในหนังสือพิมพ์ที่เขาอ่านเจอเมื่อสองปีที่แล้ว ผมก็เลยไปค้นดูกัน แล้วมัน ก็จริงดังที่เพื่อนของผมสงสัย เหตุการณ์เหมือนที่ผมฝันทุกอย่าง ผมเลยทำบุญไปให้ตามชื่อที่ได้มาจากหนังสือพิมพ์ เธอคงจะรอคอยใครสักคนหนึ่ง ที่จะสามารถติดต่อกับเธอได้เหมือนผม นี่คือเหตุการณ์สยองของผมที่ผมจะไม่มีวันลืม อ๋อผมลืมบอกไปว่า คอนโดห้องที่ผมอยู่ก็คือห้อง แปดทับสิบเก้า เผื่อว่าเพื่อนๆท่านใด อยากที่จะแวะไปเยี่ยมเธอ ก่อนจากกันอย่าลืมกดติดตามและสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมผู้เล่าและท่านจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไป ที่ผมจะนำเสนอเรื่องราวสยองขวัญ มาเล่าให้ท่านได้รับฟัง สำหรับค่ำของคืนนี้ขอให้ทุกท่าน นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ